เสี่ยต้อยก็รวยว่างั้นนะครับมีคนแซวนะครับนี่
กี่ยกครับคู่นี้ หกร้อยบาทจะไปอยู่ที่ฝั่งไหนครับท่านผู้ชม ยกที่หนึ่ง เอาละครับมาดูนะครับคู่นี้นักชกทางฝั่งมุมแดงนนททีพอหลักบุญพบกับนักชกทางฝั่งมุมน้ำเงินภูวังเล็กศิษย์พ่อโจโฉ เอาละครับอีกคู่นะครับเป็นมวยกันอ้าวจดมาเป็นกัดเป็นมวยขวาด้วยกันโอ้ ถีบขวาสกัดไปก่อนเหมือนกันนะครับภูวังเล็กนนททีไม่สน อยากคงเปิดเกมเดินเข้าไป ถีบสกัดอีกครั้งนะครับภูวังเล็ก ถีบโอ้ยจังหวะนี้นี่เสียหลักล้มไปแต่ไม่เป็นไร สำหรับนนทที เปิดเกมเดินใหม่ อยากคง เดินเข้าไปแล้ว หาโอกาสหาจังหวะกันอยู่ ภูวังเล็กเปลี่ยนการสลับดูนนททีจะออกหมัดมาสายของภูวังเล็กวางมาทีหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นเป็นมวยขวา แต่ไม่สนใจเหมือนกันนะครับสำหรับนนทที ยังคงเปิดเกมเดิน ถีบขวาสกัดอีกครั้งภูวังเล็กนนททีเปิดเกมเดิน โยกโยกหาจังหวะ เปลี่ยนออกมาเป็นมวยซ้ายแล้วสำหรับภูวังเล็กหากออกเป็นมวยขวายิงหมัดซ้ายขวาวางแข้งขวามาจับมาแล้วจังหวะนี้ วางมาแล้วไม่สนเหมือนกันนะครับพยายามขึ้นสู้ตั้งมาแล้วจังหวะนี้ยังหัวโลดเชือกกรรมการกุณิตสิริสำราญเนี่ย ต่อยสองพักสองห้ายก คู่นี้ต่อยสองพักสองห้ายกนะครับเอาละครับ ตุ้ยภูวังเล็กจะถีบเข้ายอดหน้าแต่นนททีไม่สนพยายามขวาแล้ว ดูจังหวะแลกเข่า งัดมาตีซ้ายมาเจอขวาโต้หมดยกที่หนึ่ง
ยังเหลืออีกสี่ยกไอ้หนูตัวน้อย สแตมแฟร์แท็กก็สแตมแฟร์แท็กก็ได้ค่าตัวเจ็ดล้านบาทตะวันฉายก็เจ็ดล้านบาท รถถังก็สิบล้านบาทต่อไฟถึงสิบห้าล้านนะครับ นี่นะครับสิบห้านาทีเท่านั้นที่ ที่ทำการชกกัน นะครับรวมพักยกด้วยนะครับเก้านาทีนะครับ สามยกเนี่ยน็อกยกเดียวก็ได้สิบห้าล้าน ยก น็อกยกที่หนึ่งก็ได้ นะครับ สิบห้าล้านอย่างนี้นะครับเนี่ย ชกมวยก็รวยได้นะครับ
มาดูนะครับยกนี้ยกที่สองนนท์นทีพรหลักบุญมุมแดงภูวังเล็กศิษย์พ่อโจโฉมุมน้ำเงิน ดูการเข้าจังหวะนี้โอ้เปลี่ยนการสลับอย่างเลยครับสำหรับภูวังเล็กศิษย์พ่อโจโฉ แต่ไม่สนนะครับนนท์นทีมาชวนทะเลาะในเกมที่ตัวเองถนัดแล้ว กรรมการอุทิศดันนักมวยมากลางเวที ดูจังหวะของภูวังเล็กยิงหมัดขวาและขึ้นเข่านนท์นทีพยายามคล้องคล้องปิดดูภูวังเล็กหากลูกนี้ล้มด้วยกันทั้งสองฝั่ง มาลุกมาสู้กันต่อ ดูจังหวะเสียบซ้ายมาจังหวะนี้ของภูวังเล็กนนท์นทีเดินนนท์นทีโอ้ยมีศอกมาดักจังหวะนี้ของภูวังเล็ก ดูจังหวะจะตี ดูปิดปิดมาเทอู้ ดูจังหวะเสียบปิดมาแล้วตีอู้จังหวะนี้หัวโลดเชือกออก มาสู้กันต่อไปยกนี้ยกที่สองภูวังเล็กถีบขวาวางแข้งซ้ายขึ้นบนถีบซ้ายสกัดอีกครั้งหนึ่งยังคงไม่ลดละไม่ท้อท้อสำหรับนนท์นทีพยายามเปิดเกมเดินทำได้ทำไปผมไม่สนอยู่แล้วจังหวะนี้ชวนทะเลาะคล้องมาภูวังเล็กงัดศอกมาดูจังหวะนี้จะตีตีได้ไหมยังไม่ชัดเจน หมดยกที่สอง
เหลืออีก เพชรฟ้า คู่มวยหญิงนะครับข้างละ สองพัน เป็น สี่พัน นะครับ น้องเปิ้ลมา เพชรฟ้ารุ่งมารับคืนนะครับมารับคืน กสิกรกับโปเต้นะครับเป็นคู่ หลังจากคู่มนนรกแล้วก็จะเป็นยอดอสูรต่อเลยนะครับตะแก ตะแกทองรีสอร์ทนะครับกระทิงเพชรอย่างนี้นะครับ
มาดูนะครับยกนี้ยกที่สามแล้วนนท์นทีพอหลักบุญมุมแดง ภูวังเล็กศิษย์พ่อโจโฉมุมน้ำเงิน ดูจังหวะสงครามเพลงเข่า
มวย มวยหญิงแล้วก็ก้องมงคลกับมนนรกนะครับแล้วแล้วก็แล้วเป็นคู่เอกกสิกรกับโปเต้ นะครับ
เอาละครับคู่นี้ยกนี้
ก็ แสดงว่าเหลืออีกสามคู่กับมวยหญิง ที่สี่
นับรวมสามคู่นะครับเจอคู่เอกเตรียมความพร้อมนะครับด้วยกันทั้งสองฝั่งกติกรโปเต้ ยกนี้เอายกที่สามแล้วนนท์นทีต้องสู้แล้วครับทีมงานพอหลักบุญทีมงานชุดใหญ่ สั่งเดินเร็วเลยนะครับนนท์นทีทำได้ทำไป ผู้หวังเล็กนนท์นทีไม่สนพยายามเดินทะเลาะพยายามตีเจอเหลี่ยมของกองผู้หวังเล็กเทลงไป แต่ยังเดินไล่อยู่นะครับนนท์นทีพอหลักบุญ ผู้หวังเล็กทีมขอสกัดไว้ ดันมาแล้วจะออกกวาดลูกนี้ไม่ล้มคลึงมา ดูจังหวะนี้ตีได้ไหม หมดยกที่สาม
นี่ก็ว่าเป็นยอดมวยในอเนกสิกร
เดินทางมาถึงยกที่สี่นะครับท่านผู้ชมคู่นี้นนททีพอหลักบุญแดง ผู้วังเล็กสิทธิ์พ่อโจโฉมุมน้ำเงิน จังหวะนี้ดูจังหวะตียังตีไม่ได้หัวลอดเชือกออกกรรมการอุทิศสิริสำราญดันนักมวยกลางตี ถีบขวาสกัดออกหมัดหนึ่งสองดักนะครับผู้วงผู้วังเล็ก ดูจังหวะนี้คลึงมาแล้วจะตีดูจังหวะปิดตีโอ้ยเสียหลักล้มด้วยกันทั้งสองฝั่ง แต่ยังคง มีความพยายามอยู่เอาดูแข้งซ้ายโอ้ยกดมาจังหวะนี้ หักนนนาทีโอ้ยเหลี่ยมบิดลูกนี้เอาทีมงานของพอหลักบุญสั่งเดินเร็วนนนาทีเก็บมาแล้วจะตีได้ไหมดูจังหวะขึ้นเน็บมาเอาละครับโอกาสก็ยังคงเปิดมามีอยู่เหมือนกันคลึงมาแล้วจะตีได้ไหมเอาพยายามตีได้อยู่นะครับนนนาทีพอหลักบุญ หวังเล็กถีบขอสกัดไว้ก่อนโยกออกมาวางซ้ายดักไว้คลึงมาแล้วจังหวะนี้ พยายามแลกเข่าผู้วังเล็กลัดและจังหวะนี้กรรมการอุทิศสิริสมราญแย่ ยังคงโอ้ยถีบฟืดแต่ขยโยนเข้าใส่เลยนะครับสำหรับนนนที พยายามเร่งมา ผู้วังเล็กยังคงตี เปิดเกมเดินมาอ้าวทีสกัดไว้อยู่ เดินเร็วเข้ามา ยังคงเจอถีบของภูวังเล็ก แทงซ้ายมาทีหนึ่ง หมดยกที่สี่ ก็จัดมวยดีๆนะครับให้พวกเราได้ชมนะครับสำหรับท่าน ปรีชา ยกที่ห้ายกสุดท้าย เปิดเกมเดินแล้วนะครับยกที่ห้านี่ต้องหมัดแล้วนะครับทีมงานของนนททีพลบุญ ตอนนี้นี่โอ้ยนะครับตอนนี้นี่อาวุธของภูวังเล็กนี่เยอะเหลือเกินนะครับถ้ายกนี่ไม่มีผ่อนเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกว่าหัวใจนักสู้นี่เต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ ทางฝั่งของนนททีพอหลักบุญเองวันนี้อาจจะไม่เป็นวันของเราแต่ไม่เป็นไรหัวใจนักสู้ยังมีเปี่ยมล้น สู้กันไปแบบฉบับของมวยไทย หัวใจต้องมาก่อนลูกหัวใจดีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอา เป็นกำลังใจนะครับ สู้กันต่อไป โอ้โหคู่นี้ ถ้า ไม่ปีเกตข้อมูลนี่ก็ต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วนะครับโอ้โห ไม่ว่ากันนะครับวันนี้คุณอาจจะเตรียมตัวมาดีผมอาจจะไม่ดีแต่วันข้างหน้าเรามีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ยังคงที่จะสู้ในเมื่อเวลายังไม่หมด หัวใจนักสู้เปี่ยมล้นด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณหัวหน้าคณะ นักมวยของเราทุกๆคณะนะครับวันนี้ สำหรับศึกเพชรสองแสนของเรา ยกที่ห้าแล้วนะครับ ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนนทนาทีไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของภูวังเล็กนะครับ อนาคตยอดมวยด้วยกันนะครับอย่าเลิกล้มความตั้งใจนะครับหมดยกสุดท้าย
ล้างอายสำเร็จ แก้มือได้นะครับเพราะว่าแดงเคยชนะมานะครับเนี่ย แบบเสียดสูสีวันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวดีกว่านะครับ ก็ นะครับหมายถึงว่านะครับ ครับ แดงเคยชนะมานะครับนี่นะครับแก้มือสำเร็จหรือว่าล้างอายได้ว่างั้นนะครับนี่นะครับยอดมวยทั้งนั้นนะครับฝ่ายแดง